เป็นตาฮักนะครับ หมูชุดนี้ เชื่องคน จับได้นะครับ ตัวนี้ลูกเกิดอยู่คอก มันเป็น <laughs> แหนมือคน กัดมือคนซะเนาะ นี่ครับ ตัวยาวๆ นะครับ ตัวนี้ว่าจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ แต่จักสิอดขายได้บุ <laughs> เทื่อเพิ่นมาซื้อก็ขายคือเก่านะครับ แต่ว่าเว้าถึงว่าเฮาคัดตัวดีๆ ไว้นะครับ คัดไว้ เทื่อมีคนอยากได้ไปเลี้ยง เฮาก็ขายคือเก่านะครับ แบ่งปันกันไปนะ เดี๋ยวค่อยเพาะเอาใหม่นะครับ นี่ หูสั้นนะครับ อันนี้คือลักษณะที่ตลาดหมูหันต้องการนะครับ ตัวยาวๆ หูสั้น อันนี้ถือว่าหูขนาดกลางอยู่นะครับ ตัวนั้น ตัวใหญ่กว่าหมู่นั้นหูขนาดกลาง แต่ว่าพวกตัวอื่นนี่จะเป็นหูสั้นครับ กินดีนะครับ นี่ เฮาได้เป็นหญ้าหวานมา เฮาก็เอาให้เลยครับ ถ้ามีหลายก็ตัดให้กินซุมื้อก็ได้นะครับ พูดถึงถ้าเฮาไปเลี้ยงในปริมาณบ่หลายนะครับ เลี้ยงแค่สองคู่หรือคู่หนึ่งนี่ครับ มันจะบ่ได้ยากเรื่องว่าเปลืองอาหารคือเพิ่นนะ นี่ครับ มันกิน มันก็ ถ้ามันตัวใหญ่มันก็ ถ้าตัวใหญ่หลายตัวมันก็กินหลายตามตัวมันไปนะครับ แต่ว่าถ้าตัวส่ำนี้นี่คือ กินนิดๆ หน่อยๆ เพิ่นก็เต็มพุงเต็มท้องเพิ่น มันก็เป็นตาเบิ่งนะครับ เห็นจั่งซี้ ถ้าได้จับชั่งน้ำหนักนี่ 6 โลบ่อยู่เด้ครับนี่ นี่ 6 โล ตัวนั้นก็สิ 7-8 โลพุ้นละครับ ส่วนตัวนี้ 12 บ่อยู่ครับ 12 กิโลบวกนะครับ จากที่เคยชั่งน้ำหนักนะครับ มันจะกาขนาดหมู แล้วก็น้ำหนักถูกนะครับ เวลาเราไปซื้อไปเบิ่งคอกอื่น เราก็จะได้อ่านน้ำหนักเป็นนะครับ ถ้าเลี้ยงบ่เคยจับชั่งเบิ่ง มันก็กาบ่ถูก อ่านบ่ถูก เวลาเราสิขาย เราก็บอกน้ำหนักเพิ่นบ่ถูกนะครับ หมูจะเชื่องคนหรือว่าจะแคะคนขึ้นอยู่กับเวลาเฮาเลี้ยงนะครับ ถ้าผู้ใดเล่นอยู่นำเพิ่น หรือว่าเวลากินอาหารนะครับ กินอาหารอยู่ใกล้กันกับคน เพิ่นก็สิเชื่อง ถ้าแฮ่งหมูที่เขาเจ้าเอาไปซื้อแต่น้อยๆ ไปป้อนนมอะครับ เขาเอิ้นหมูลูกป้อนเนาะ หมูลูกป้อนมันก็แฮ่งจะคุ้นคน ย่างนำดากต้อยๆ พู้นล่ะครับ ซุมนั้น เขาจะเอา ถ้าหมูลูกป้อนนี่เขาเจ้าสิ ส่วนมากสิเฮ็ดเกี่ยวกับพวกหมูเลือดร้อยนะครับ หมูเลือดร้อยที่มันมีความแคะ ความอันนี้คนนะครับ มันระแวงคน เขาเจ้าก็จะเอามาป้อนมาเลี้ยงแต่น้อย ให้มันเกิดความไว้วางใจกับเจ้าของนะครับ ครับ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้นะครับ หมูอยู่ที่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ใกล้ๆ ผู้ใดอยู่ใกล้แถวๆ อำเภอเส อำเภอโพนทองนะครับ เมยวดี หนองพอก ถ้าหาหมูป่าเลือดผสมนะครับ ไปเลี้ยง ก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 090 845 8437 นะครับ จั่งเข้ามาเบิ่งมาเลือกเอาได้นะครับ เอาไป มันจะมีอัน สามารถเอาไปผสมกันได้เลยก็มีนะครับ ก็คือว่า หมูตัวแม่เป็นอีกแม่หนึ่ง ตัวผู้ก็ต้องอีกแม่หนึ่งนะครับ มันจั่งเป็นหมูคนละคอก เวลามันใหญ่ขึ้นมา มันจั่งผสมกันได้ เลือดมันจั่งสิบ่ชิดนะครับ เวลาหมูน้อยเกิดมา มันจั่งใหญ่เร็ว สมบูรณ์นะครับ นี่ ซั่นก็ตัวผู้ครับนั่น ไข่อ่อนต้นเลยครับ <laughs> นี่ เอามาถิ่มยายไว้ให้จั่งซี้เลยนะครับ เพราะว่าผมเคยมาส่องไฟเบิ่งตอนกลางคืนก็คือ มันก็หากินแบบว่า คือหมูป่าอยู่นำป่านี่แหละครับ กินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น อิ่มเพิ่นก็จะนอนนะครับ พอเพิ่นหิวอีกเพิ่นก็ลุกขึ้นมาหากิน บ่เกี่ยวว่าค่ำว่ามืด ยามมื้อคืนนี่หยำก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดอยู่คือจั่งอันหนูกัดกระสอบข้าวนี่ล่ะ มาส่องไฟเบิ่งก็มีแต่หมูย่างหาแทะกินเหง้าหญ้านะครับ พวกนี้คันแม่นหลุดคอกออกไป ถ้าคนบ่มายิงไปกิน ยามเฮามาเกลี่ยเหยื่อ เกลี่ยอาหาร เพิ่นก็กลับมาคือเก่านะครับ เพิ่นเคยได้กินอยู่ไสเพิ่นก็มาหั่น เวลาเฮา ถ้าสมมุติว่าเพิ่นรอดออกไปนะครับ เห็นคนมา เวลาที่เพิ่นเคยกินอาหาร เพิ่นก็แล่นกลับมาคือเก่า ก็คือจั่งเฮาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่แหละครับ ฮอดยามสิเกลี่ยอาหารเพิ่นก็มา กลับมา ตอนนี้ยังได้อยู่นะครับ ตัวละ 500 บาทนี่ พวกไซส์นี่ครับ 5 โล 5 โลกว่า ขายได้อยู่ 500 นะครับ ถ้าซื้อแยกนะครับ ซื้อแยกไปเป็นคู่จั่งซี้ก็สิขายไปคู่ละ 1,000 นะครับ ก็พอซื้อไปเลี้ยงสำหรับคนที่อยากทดลองเลี้ยงนะครับ เลี้ยงน้อยๆ เบิ่งก่อน เอาไปเลี้ยงจักสองตัวสามตัวจั่งซี้ครับ ถ้าเฮาเบิ่งแล้ว เฮาเลี้ยงแล้วเฮาเบื่อหรือเฮาบ่อยากเลี้ยงต่อ เฮาค่อยขายออกได้ง่าย ถ้าเฮาเลี้ยงปริมาณหลายเลยนะ มันจะลำบากเจ้าของนะครับ ยากนำหาฮำหาอาหาร แต่ผู้ใดถ้ามีอยู่ใกล้หม่องที่มีพวกเศษอาหารก็น่าเลี้ยงนะครับ ถือว่าเป็นอาชีพเสริมได้ เวลาเฮาขายแต่ละเทื่อนี่ก็พอได้เงินนะครับ พอได้ใช้จ่าย นี่ครับ ตั๊กแตน ตั๊กแตนกินจะเป็นใบแบบนี้นะครับ กัดกินใบแหว่งๆ เหลือแต่ก้าน เหลือเหง้า นี่ครับ เหง้าหญ้าหวานมันจะอ่อน แล้วก็มีโปรตีนนะครับ โปรตีนเป็นอาหารสัตว์นั่นแหละ กินเข้าไปเพิ่นก็อ้วน เฮาก็ได้ประโยชน์สองต่อนะครับ ตั๊กแตนกิน แม่บ้านเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ เหลือจากนั้นเฮาก็ได้ <laughs> มาให้หมูป่า ประหยัดอาหารไปอีกคาบหนึ่งนะครับ ถ้าตัวส่ำนี้สำหรับผู้ที่ซื้อไปเลี้ยงนะครับ เฮาสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย ถ้าบ่ไกลเฮาก็สามารถใส่กระสอบได้ เจาะรูให้มันเอานะครับ เจาะรู หรือบางคนเห็นเขาเจ้าเอาใส่อัน อิหยังอัน คือจั่งกรงใส่ไก่ใส่หยังไปจั่งซี้ครับ กรงใส่ไก่หรือว่ากล่องใส่ไก่ก็ใส่ได้ครับ ใส่กล่องไก่ก็ได้ ที่เป็นกล่องไม้ครับ บ่แม่นกล่องลังนี่ <laughs> กล่องลังนี่ขาดนะครับ แฮงอยู่เด้ครับนี่ เห็นจั่งซี้เวลาเพิ่นดิ้น เพิ่นอันนี้นี่ดิ้นแฮงนะครับ อย่างขี้ร้ายต้องเป็นกล่องไม้ กล่องลัง ใส่ได้ นี่ครับ อาหารหลายปานใดก็ตำกัน กัดกัน เป็นธรรมชาตินะครับ ของสัตว์ สัญชาตญาณ ตัวใหญ่ก็ต้องคุมตัวน้อย รุ่นเดียวกันกับเพิ่นขายเบิดแล้วนะครับ ตัวนี้ เหลือไว้ตัวเดียว ว่ามันคือตัวแม่ของมันนะครับ ก็เลยว่าจะเอาไว้ ถ้าเราไปซื้อแม่พันธุ์ก็ ถ้าตัวงามแหน่เขาเจ้าก็บ่อยากแบ่งนะครับ ส่วนมากสิเป็นหมูปดหมูโละเขาเจ้า เขาเจ้าจั่งขายออก ถ้าตัวดีๆ เขาเจ้าก็เก็บไว้เฮ็ดแนวนะครับ คือว่าหั่นล่ะ ถ้าบ่จำเป็นอีหลีเขาเจ้าก็บ่ขายออกนะครับ แม่พันธุ์ เก็บไว้เอาลูกดีกว่า ครับ ก็พามาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งมาชม ช่วงยามแลงนะครับ ว่างๆ เราก็มานั่งเล่นให้อาหารหมู แล้วเราก็เบิ่งมันกินไปก็เพลินดีนะครับ เพลินดี คอกหมูก็มันโล่ง มันโล่ง มันก็เลยบ่มีกลิ่น เราก็เลยสามารถ